ก็กราบสวีดัสสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ มาตามสเต็ปเดิมพอไลฟ์สดพระเสร็จนะครับ <laughs> ก็จะมานั่งกินข้าวบ่นเหมือนเดิมนะครับ นะอ่ะผลงานวันนี้ครับพี่ ชมแวบชมแวบกี่คนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดคนแปดคนนะครับอ่ะก็มีพี่ๆฝากพระไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ไลฟ์สดครั้งเนี่ยน้อยพระน้อยกว่าทุกครั้งที่ผมไลฟ์สดมานะ ผมกังวลใจว่าผมจะขึ้นดีไหมว่านะครับเพราะว่า ผมลงทุนเยอะด้วยไงแบบว่าซื้อพระประกันมานะครับก็จะเป็นสมเด็จเนาะ สมเด็จแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับรวมๆกันก็ หลักพันนะครับก็หลักพันอยู่นะครับ ผมกังวลใจนะครับพระน้อยนะครับพระน้อยแต่ว่ามันเป็นพระแท้มันแพงด้วยแหละประเด็นคือมันแพงด้วยแหละนะครับ วันไลฟ์สดวันเนี้ยคือมันเหนือความคาดหมายหลายๆอย่างเลยนะพี่ๆพระที่คิดว่าปล่อยไม่ได้แล้วก็ดันปล่อยได้ นะครับ นะมันเหนือความคาดหมายทุกอย่างเลยวันเนี้ยนะครับ อย่างสมไออะไรนะพระศิวลีหลวงพ่อกวยใช่ไหมผมคะยั้นคะยอลดแล้วลดอีกนะครับพยายามรีวิวต่างๆนานานะครับ นะ ขายขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนผมทำใจไว้แล้วอ่ะผมว่าผมจะเก็บไว้ รอรอบหลวงพ่อกวยมาค่อยเอามาปล่อยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะแต่สุดท้ายวันเนี้ยมีพี่รับไปสององค์นะครับ โอ้โหเหนือความคาดหมายหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นปู่ทวดเตารีดนะครับผมบอกลูกค้ากลางไลฟ์สดเลยว่าพี่ครับ ปู่ทวดเนี่ยแจกปีนางปีศูนย์เจ็ดเนี่ย เออผม ปล่อยสามร้อยบาทผมขายแพงนะครับ สามร้อยบาทนี่คือต้นทุนของผมนะ สามร้อยนี่คือต้นทุนของผมนะผมไม่ได้บวกกำไรเลยเพราะว่า ผมรับมาเนี่ยบอกตรงๆว่ารับมาองค์ละสามร้อยผมจะเอามาขายสามร้อยห้าสิบนะครับ ผมจะเอามาขายสามร้อยห้าสิบผมจะขอกำไรห้าสิบบาทไง นะครับแต่ว่า ปล่อยไม่ได้นะครับแต่ว่าวันนี้มีพี่มารับไปหนึ่งองค์นะครับก็เท่าไหร่วะล้อสามร้อยบาทนะครับรับไปสามร้อยบาท นะก็เท่าทุนเลยนะครับไม่ได้กำไรด้วยเสียค่ากล่องค่าค่ากล่องค่านู่นค่านี่อีกนะครับก็ติดลบไปประมาณ สิบยี่สิบบาท สำหรับปู่ทวดเตารีดนะครับก็ติดลบไป นะครับ ไม่เป็นไรแล้วก็มีหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาเนี่ยผมปล่อยไป วันนี้มีพี่คนหนึ่งรับไปนะก็ แกรับหลายองค์นะ แล้วแกขอให้ลดราคาให้ด้วยเพราะแกรับเยอะนะครับก็กำไรก็ได้ไม่กี่บาทเผลอๆขาดทุนด้วยผมไม่ได้คำนวณแถมไม่ได้เก็บค่าส่งด้วยนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับมันมีอะไรหลายๆอย่างวันเนี้ยที่ทำมันเหนือความคาดหมายของผมมาก นึกว่าจะไม่มีใครซื้อผมแล้วตอนแรกผมเปิดไลฟ์มาใช่ไหม ผมจะประมงพระสมเด็จอะที่ผมทำคลิปรีวิวล่าสุดอะ ผมกะว่าผมจะประมงนะครับ ไม่มีใครเคาะสักคนไม่มีอะไรกับผมเลย ไม่มีใครคุยกับผมเลย ผมเขินอะนั่งบ่นอยู่คนเดียว จนผมจะลงไลฟ์อะตอนแรกอะแล้วอยู่ดีๆมีพี่พี่เอมั้ง แกบอกว่าเออสิ้นเดือนได้ไหมนะครับ จองไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็พี่วรวุฒิมาทีเนี้ยพี่วรวุฒิรับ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 ศรีวลีรับสมเด็จ หลังจากนั้นมาก็มีคนตามมา พอมีคนซื้อคนแรกคนที่สองตามมาคนที่สามสี่ห้าตามมา ผมงงเลยทีเนี้ยตั้งตัวไม่ทัน เพราะว่าตอนแรกอ่ะ ผมกะว่าผมจะลงไลฟ์สดแล้วนะครับ เพราะว่าผมผมเขิน ผมปล่อยไม่ได้เลย ผมคุยกับใครไม่มีใครตอบเลยนะครับ แล้วพอมีคนแรกเปิดคนที่สองคนที่สามตามมา โอ้โห ตกใจเลยทีนี้มือสั่น เขียนผิดเขียนถูก คนขอดูองค์นู้นผมก็ไปรัดคิวเขามั่วซั่วไปหมดนะครับนะ อ่ะสุดท้ายผมก็ดันจนจบไลฟ์สดนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากวันนี้ เหนือความคาดหมายหลายๆอย่างนะครับ ตอนแรกก็จะกะว่าจะลงไลฟ์สดนะ อ่าก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ มากับข้าววันนี้พี่ไม่บูดแน่นอน บูดไปวะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งยี่สิบสี่นาทีนะครับ เดี๋ยวขอดมก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าครั้งที่แล้วกินข้าวคลุกกะปิบูด น่าจะยังไม่บูดนะนะครับ ซื้อมาเมื่อตอนห้าโมงเย็นนะ นะครับ นี่มะพร้าวไม่ใช่มะพร้าว <laughs> ข้าวโพดเออ อื้อหือข้าวเหนียวหนึ่งห่อเฮ้ยดึกขนาดนี้มีมีแมงวันด้วยเหรอวะเฮ้ยแมงวันเข้าบ้าน รสชาติแปลกมากเลยวะหรือว่ามันคลายเครื่องไปหมดแล้ววะกั้งเป็นอะไรที่กินยากมากนะ โอ้โห เอาปูม้าซะก็ดีนะครับ เขาซื้อกั้งมาให้ ยำกั้งครับบอกนะอ่ะ ขออนุญาตกินแป๊บนึงนะอืมถามว่าอร่อยไหม บอกเลยว่าหึ เพราะมันคลายเครื่องไปหมดแล้วโอ้ยจะกินหมดไหมเนี่ยนะครับนะขอขี้โม้ไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวมานั่งกินดีๆนะครับ นะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่วันนี้มาซื้อพระในช่องผมนะครับ ก็มีคนซื้อองค์หนึ่งบ้างสององค์บ้างนะครับนะนะครับ เพราะว่าพระผมน้อยจริงๆนะครับ ผมว่าจะซื้อพระแท้พระหลักพระรับประกันมาไง แล้วพระรับประกันมันก็แพงนะครับ แล้วช่วงเนี้ย พระแท้อะ พระประกันอะ ปล่อยยากมาก ตอนเนี้ยแต่ละช่องอะเขาขายแบบ ลดราคากัน ลด ลดราคาแข่งกันอะนะครับ ซึ่งผมเป็นช่องเล็กๆ ผมจะลดราคาสู้เขาก็ไม่ได้ เพราะว่าปกติผมก็ปล่อยถูกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ พยายามยื้อให้ได้มากที่สุดอะ ถ้าไม่ไหวจริงๆผมก็ต้องขายขาดทุนนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินมา มาหมุนซื้อนั่นซื้อนี่ หมุนเวียนนะครับ นะ ขี้โม้อะไรต่อดีวะลืมแล้ว นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยาก อยากเช่าพระในช่องผมนะครับ แล้วแบบว่าพระราคาแพงๆหลักพันหลักร้อยอย่างเงี้ย แต่ว่า เงินเดือนยังไม่ออกหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าพี่อยากได้พี่บอกผมนะครับ สามารถผ่อนกับผมได้ พี่ผ่อนกี่บาทก็ได้ ผ่อนห้าสิบบาทก็ได้ ผ่อนร้อยหนึ่งก็ได้ ไม่มีกำหนดเวลานะครับ ผมขอแค่อย่างเดียวคือโอนมัดจำไหมผม ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ พี่แค่โอนมัดจำมาหนึ่งร้อยบาทหรือห้าร้อยแล้วแล้วแต่พี่เลยพี่จะโอนมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่ขอแค่เป็นเงินขอแค่มีเงินมัดจำมาให้ผมแล้วผมก็จะเอาพระเก็บไว้ให้เลยนะครับตอนนี้ก็มีวันเนี้ยมีพี่ท่านหนึ่งนะครับเขามาขอผ่อนผมตอนแรกเขากะว่าเขาจะโอนตังค์ให้ผมห้าร้อยแต่ว่า เวลาเนี้ย เอ่อธนาคารมันปิดปรับปรุงนะครับผมเข้าใจอยู่นะครับว่าตอนนี้ธนาคารปิดปรับปรุงพี่เขาขอเอ้ยโขพี่เขาขอโอนเช้านะครับผมก็ได้ครับนะ พี่เขาก็เอาศิวลีหนึ่งองค์นะครับแล้วก็สมเด็จ สมเด็จปีศูนย์เก้าอ่ะเป็นหนึ่งองค์นะครับ พี่เขาขอผ่อนนะครับอ่าได้เลยไม่มีปัญหาครับ ขอแค่ให้โอนมัดจำมานะครับอ่ะพรุ่งนี้ก็มารอลุ้นว่าพี่เขาจะโอนมัดจำมาให้ไหมนะครับ นะครับช่องผมง่ายๆสบายๆขอแค่จริงใจต่อกันแค่นั้นคือแบบจบเลยง่ายๆครับผมเป็นคนง่ายๆมากนะครับบางคนอ่ะเอา เห็นช่องว่างเห็นว่าผมง่ายๆนะครับแล้วก็มาหากินในความใจดีของผมก็มีนะนะครับมีแต่มีน้อยนะครับมีแต่มีน้อย นะครับ ผมพยายามชัดเจนอะไรหลายๆอย่างนะครับพี่ๆ ผมพยายามชัดเจนอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะอัพช่องตัวเองให้มันใหญ่ขึ้นให้คน ให้มันให้มันมีมาตรฐานมากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอ่ะ อยากอยู่ในวงการนี้นานๆอยากอยู่ให้มันนานที่สุดอ่ะถามว่าท้อไหม มันก็มีท้อแหละนะครับแต่ว่าทุกคนท้อหมดแหละนะครับ พ่อค้าไลฟ์สดพระเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเซียนต่างๆเนี่ยเขาท้อหมดแหละแต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าใคร ใครมีทรัพยากร มากกว่ากันใครจะอดทนได้มากกว่ากันนะครับ สำหรับช่องใหญ่ๆนะครับเขาก็จะมีทรัพยากรเยอะก็หมายถึงเงินนะครับหมุนเวียนเยอะนะครับ เขาอาจจะอยู่ได้ หลายๆเดือนหลายๆปีนะครับโดยที่แบบเงียบๆแบบเนี้ยพี่เขาอาจจะอยู่ได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยเป็นช่องเล็กๆนะครับ ซึ่งถามว่าอดทนได้ไหมมันก็อดทนได้แหละนะครับแต่ว่ามันอดทนได้ไม่นานนะ เพราะว่าผมช่องเล็กผมต้องหมุนเงินเอาไปเช่าองค์นู้นเช่าองค์นี้มาสลับสับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ในราคาเบาๆนะครับเชื่อไหมพระแต่ละองค์เนี่ยพระบ้านเนี่ยผมรับมาเนี่ยผมบวกองค์ละห้าบาทสิบบาทผมพูดเสมอว่าผมบวกองค์ละห้าบาทสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นพระหลักๆแพงๆหน่อยนะครับ ผมก็ บวกเยอะนะครับบวกเยอะก็ประมาณห้าสิบบาทร้อยหนึ่งประมาณเนี่ยไม่เกินนี้นะครับถ้าเป็นพระบ้านนะ นะครับ ถ้าเป็นพระหลุดหลักพันหรือว่าหลักหมื่นอย่างเงี้ยอย่างเช่นพระหลักพันเนี่ยรอบที่แล้วได้พระอาจารย์ฟั่นมาใช่ไหม ผมส่งไปให้เซียนดูสามคนเว้ยขออนุญาตขี้โม้เลยเนี่ยเลยนะครับ ผมส่งไปให้เซียนสามคนดูสองคนแรกบอกว่าแท้ นะครับแต่พระสึกนิดนึงแต่องค์จริงสวยมากสองคนแรกบอกว่าแท้ คนที่สามบอกว่าไม่แน่ใจ ต้องดูองค์จริงแล้วมันทำให้ผมเกิดความลังเลใจเฮ้ยมันแท้ไหมวะแล้วพี่คนเนี้ยพี่วรวุฒินะครับ แล้วเขาซื้อไปนะครับในราคาประมาณสี่ร้อยสิบบาทนะครับประมาณสี่ร้อยสิบบาทเพราะว่าผมประมูลไง ผมได้มันในราคาถูกนะครับ แล้วเขาบอกว่าไม่แน่ใจ นะครับแล้วผมก็เริ่มระแวงในที่เนี้ยเอ้า แล้วพี่เขาซื้อไปตั้งสี่ร้อย แล้วผมพูดคำว่าแท้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะตั้งแต่ถ่ายคลิปอะ เอาแล้วเอาไงดีวะ ลังเลใจไงกังวลใจนะครับแล้ววันเนี้ยผมไลฟ์สดแล้วก็ได้ทักหลังบ้านไปหาพี่วรวุฒินะครับพี่ครับผมก็อธิบายให้ฟังเนี่ยแหละผมส่งไปให้เซียนดูสามคนนะครับสองคนแรกบอกว่าแท้สองไอ้คนสุดท้ายบอกว่าไม่แน่ใจต้องดูองค์จริงอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม เกิดความไม่สบายใจผมก็เลยทักไปหาเขานะครับผมเห็นไหมว่าผมพยายามทำอะไรให้มันชัดเจนมากที่สุดขนาดพระแบบไม่มั่นใจผมก็บอกบอกลูกค้าตรงๆว่าองค์นี้ผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าเซียนเขาพูดมาแบบนี้ เซียนบอกว่าต้องดูองค์จริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ ถ้าพระมีปัญหาส่งกลับมาหาผมได้เลยนะครับผมได้บอกพี่วรวุฒิไปแล้วนะครับนะก็ต้องรอลุ้นนะครับ นะแต่เซียนบอกว่าแท้แล้วแหละสองคนนะครับ อ่ะ ผมพยายามทำให้มันชัดเจนมากที่สุดแล้วนะนะครับ ถ้าถามว่ารอบนี้ผมได้พระหลุดมาไหมนะครับ วันนี้ได้พระหลุดมาก็ ประมาณองค์สององค์นี่แหละนะครับ องค์แรกก็จะเป็นหลวงปู่จือแต่ว่าเป็นพระใหม่นะครับราคาไม่แพงหรอกแต่ว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าไงแล้วสวยมากลงยาสวยมากเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นหลวงปู่จือ ผมก็เลยเก็บไว้นะครับเพราะว่าหลวงปู่จือเนี่ย ผมมั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงปู่จือนะครับจะ มีราคาในอนาคตนะครับเพราะว่าหลวงปู่จือเนี่ยเป็นพระพัฒนานะนะครับอยู่ อยู่อะไรวะชัยภูมิมั้งนะครับ เซียนใหญ่ๆเนี่ย เขาก็แนะนำให้เก็บหลวงปู่จือไว้ วันนี้ไม่มีค่าวันหน้าหาไม่ได้นะครับสำหรับหลวงปู่จือนะ นะครับถึงจะเป็นพระใหม่เนี่ย เชื่อเถอะมาแน่นะครับหลวงปู่จือ พระที่มีอนาคตนะจะมีหลวงปู่จือ หลวงปู่ฮกหลวงปู่บุญมา เท่าที่นึกออกก็จะมีสามเกจินี้นะครับก็เก็บวัตถุยอดนิยมท่านไว้นะนะครับ ในอนาคตจะมีราคานะ อันนี้ผมพูดวันเนี้ย พี่ๆอาจจะไม่ไม่เชื่อไม่เห็นภาพหรอกนะครับนะก็รอดูนะครับอ่ะ อันนี้ผมก็ฟังมาจากสายตรงอีกทีหนึ่งนะ เซียนใหญ่มาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกองค์นึงนะครับก็จะเป็นหลวงปู่หงนะครับ หลวงปู่หงก็ได้หลุดมาผมตอนแรกผมว่าจะเอามาปล่อยเพราะว่าผมได้มาในราคาพระบ้านนะครับ ผมหลวงปู่หงนานๆผมได้มาทีหนึ่งไงผมก็เลยแบบลองไปเซิร์ชราคาดูในเน็ตเนื้อเงินนะครับ โอ้โหหลักหมื่น ตอนแรกเปิดเจอสามหมื่นเว้ยเฮ้ยหลักหมื่นจริงเหรอวะหลวงปู่หงนี่นะก็เลยซูมดูรูปภาพเดียวกันเนื้อเดียวกันเนื้อเงินลงยาเขียวเหมือนกัน อ้าวชัดเลย หลักหมื่นอะไรเงี้ย ไม่มั่นใจผมก็เลยส่งไอ้อะไรนะ ไปดูอีกเว็บหนึ่ง สามหมื่นห้า ห้าหมื่นเฮ้ยนี่มันพระหลักหมื่นนี่วาแต่เราเว็บเนี่ยราคาหลักหมื่นหมดเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจ เก็บเองนะครับ <laughs> ผมก็เลยตัดสินใจเก็บเองนะครับสำหรับหลวงปู่หงนะมันหลักหมื่นอ่ะผมเสียดายอ่ะถึงผมจะได้มาในราคาถูกผมขายร้อยหนึ่งผมก็ได้กำไรแล้ว นะครับแต่ว่ามันหลักหมื่นนะผมก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นะ ถึงผมจะได้มาถูกนะครับแต่ผมก็อยากได้กำไรเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้นะนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับพี่ๆทุกคน สุดท้ายนี้นะครับผมก็ นึกไม่ออกว่ะอ่ะไม่เป็นไรโอเคครับพี่ๆทุกคนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปมันสิบสี่นาทีแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขี้โม้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม ชวบ